ขอถวายความเคารพพระอาจารย์เทศถาฐานะจาโรกราบนมัสการพระคุณเจ้า พระนิสิตทุกรูปเจริญพรนิสิต ฝ่ายฆราวาสทุกคนทุกท่านกระผมตมาภาพพระสรันสุนทโรนิสิตนักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาสังคมศึกษาชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์
ครับผมนายอัครชัยประโคนครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ครูเทียนฟาร์มนะครับอยู่ที่บ้านเขาคอกตำบลเขาคอกอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาชมบริบทและไปสัมภาษณ์ครูเทียนกันครับเชิญครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานข้ามคลองนะครับอยู่ในสวนครูเทียนฟาร์มนะครับวันนี้นะครับเรามาพบกับคุณครูธารินีวงศ์สิริศักดิ์นะครับซึ่งเป็นภรรยาของคุณครูเทียนวงศ์สิริศักดิ์นะครับแต่วันนี้นะครับคุณครูเทียนนะครับติดภารกิจนะครับเราก็เลยมาสัมภาษณ์คุณครูธารินีวงศ์สิริศักดิ์แทนครับสวัสดีครับคุณครูครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นมัสการพระลูกศิษย์นะคะ แล้วก็สวัสดี ลูกศิษย์ด้วยนะคะ
ครับ นี่ก็คือคุณครูธารินีวงศ์สิริศักดิ์นะครับซึ่งเป็น เจ้าของสวนสุเทียนครูเทียนฟาร์มแห่งนี้นะครับคุณครูครับ ความเป็นมาของฟาร์มแห่งนี้เกิดมาจากอะไรครับ
ค่ะ เดิมทีก็คือ ที่ตรงนี้เป็นที่ของ คุณพ่อคุณครูสุเทียนเนาะนายลายวงศ์ศิริศักดิ์ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งหมู่บ้านเขาคอก แล้วก็ได้ทำนาในบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็แบ่งสัดส่วนให้ลูก ส่วนอาจารย์สุเทียนก็ได้รับมาส่วนหนึ่ง และอาจารย์สุเทียนก็ซื้อต่อจากคุณพ่ออีก ส่วนหนึ่ง แล้วก็คุณแม่ให้อีก ทีนี้จะมีพื้นที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมด 97 ไร่ด้วยกัน ด้วยแรงบันดาลใจของคุณครูสุเทียนก็คือ คุณครูสุเทียนเองอยากจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นความฝันของตัวเองก็คือทำพื้นที่ให้มีทุกอย่างค่ะ ให้เป็นพืชผักสวนครัว อยู่บริเวณรอบบ้านและสามารถกินอะไรก็ได้ แล้วบรรยากาศในบ้านให้ดี แล้วก็มี สัตว์เลี้ยงต่างๆที่ตัวเองชอบ มีหมูหมากาไก่ก็ทำทุกอย่างค่ะ ตอนนี้ก็ได้เริ่มทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็คงทำต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้อาจารย์สุเทียนก็ได้ลาออกจากราชการ เดิมทีก็คือเป็นครูสอนดนตรีค่ะ ด้วยความฝันที่ตัวเองอยากพัฒนาพื้นที่ของตัวเอง ก็เลยลาออกตอนอายุ 50 ปี เพื่อที่จะมา ดูแลพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ให้ลูกได้ดำเนินการสืบต่อไปค่ะ
ครับแล้วจุดเด่นของสวนสุเทียนฟาร์มแห่งนี้เนี่ย มีจุดเด่นอะไรบ้างครับคุณครู
จุดเด่นตรงนี้เลยที่สำคัญก็คือ บริเวณสวนรอบๆบ้านเนาะ
ครับ
จะมีความ เขียวขจี แล้วก็ร่มเย็นเวลาอยู่ที่บ้านเนี้ยค่ะจะเย็นมากถ้าเราไปเทียบกับในหมู่บ้านค่ะที่นี่จะให้ความร่มเย็นอากาศจะสดชื่นแล้วที่ ทำหลักๆจริงๆในอาชีพก็คือเรื่องของนาค่ะเรื่องของนาก็ปรับมาเรื่อยๆค่ะตั้งแต่การดำนา แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบมา หยอด หว่าน ท้ายที่สุดนี้ที่ทำได้ดีที่สุดก็จะเป็นเรื่องของนาโยนค่ะ
ครับในสวนครูเทียนฟาร์มแห่งนี้นะครับดำเนินการมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
ระยะเวลา
ครับระยะเวลา
น่าจะ50 ปีได้แล้วมั้งค่ะตั้งแต่อาจารย์สุเทียน อายุได้17-18 ปีนี่แหละค่ะแกเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ
โอ้ครับ ครับแล้วปัญหาหรืออุปสรรคที่พบนะครับ
ปัญหาอุปสรรคชัดเจนเลยก็คือเรื่องของงบประมาณเนาะ เพราะว่าจะทำอะไรหลายๆอย่างมันก็ต้องใช้งบประมาณ <laughs> เราก็ไม่สามารถทำเองได้ค่ะอย่างเช่นสระที่ขุดตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ12ลูกด้วยกัน ค่ะก็ต้องใช้งบประมาณในการขุด ค่ะ ส่วนใหญ่ตอนสมัยเป็นครู ก็จะกู้เงินตลอดถามว่าทำไมครูถึงเป็นหนี้ก็คือจะกู้เงินมาเพื่อ การลงทุนแล้วก็ทำสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ก็หมดเยอะเพราะฉะนั้นปัญหา สำคัญเลยคือเรื่องของงบประมาณแล้วก็แรงงานค่ะแรงงานคนเดียวนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้ทุกอย่างให้เสร็จตามที่เราคาดหวังไว้เนาะ มันก็จะไปได้เรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆบางทีเราก็ต้องจ้างแล้วการจ้างคนก็ทุกวันนี้ ก็ยากเหมือนกันค่ะหาแรงงานยากค่ะ
ครับ คุณครูครับแล้วในการทำสวนแบบนี้ คุณครูธารินีกับคุณครูเทียนนั้น ท้อบ้างไหมครับและมีวิธีไหนที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ
อ๋อ ก็ มีค่ะจุดท้อเพราะว่าบางทีทำไปเราคิดว่ามันจะได้เนาะ อย่างเวลาปลูกผักเนี่ยค่ะบางทีเราปลูกผักไปเราคิดว่าปลูกไปแล้วเนี่ยเราต้องขายได้เนาะ เอารายได้ตรงนั้นมาชดเชยในส่วนที่เราขาดหายไปแต่ปรากฏว่าการปลูกผักเนี่ยถ้าเราไม่ศึกษาจริงๆ เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างมันมีวัชพืชตัวไหน แล้วมันโดนแดดได้ไหมมันโดนฝนได้ไหมน้ำไม่เพียงพอแล้วมันเป็นยังไง โรคต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะบางทีปลูกมาทั้งหมดข้าวโพดเนี่ยค่ะปลูกแล้วไม่ออกฝักเลย ปลูกแตงทั้งหมด ก็โดนหนอนเจาะหมดอาจารย์เสถียรเคยปลูก แคนตาลูปเนาะแคนตาลูปตอนแรกก็ดูดีดูคือตอนเช้ามาก็สดชื่นทุกวันเห็นมันเจริญเติบโต พอไปไปมามา หนอนลงหมดเลยค่ะเพราะว่าเราไม่ได้กางมุ้ง
ครับ
เราไม่ได้ทำเหมือน ระบบที่เขาทำดีๆนะคะ อันนี้คือเราศึกษาไม่ถึง มันก็จะเกิดความท้อค่ะเวลาทำแบบนี้ แล้วมันไม่ใช่อย่างเดียวเนาะก็หลายๆอย่างค่ะมีปัญหาทุกครั้งที่ทำงาน เพราะฉะนั้นกำลังใจในครอบครัวคือเราก็ต้องให้กำลังใจกันตลอดค่ะว่า
ครับ
ไม่เป็นไรเรายังศึกษาไม่เพียงพอเราก็ สู้ต่อไปค่ะสู้ต่อไปไปศึกษาจากที่อื่นบ้าง YouTube บ้างอะไรบ้างค่ะ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
ครับแล้วก็ ผลผลิตที่ได้รับนะครับต่อปีหรือว่าต่อเดือน
ต่อปีต่อเดือนอันนี้
ครับ
หลักๆของที่นี่เลยก็คือข้าวเนาะเพราะฉะนั้นเราก็รอข้าวค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือ เก็บเกี่ยวข้าวนั่นคือเงินก้อนค่ะนั่นคือเงินก้อนของครอบครัวค่ะที่เหลืออื่นๆก็คือกระจ๊อกกระแจ๊ก เวลาปลูกผักเนี่ยค่ะอย่างเช่นพริกเนี้ยครูก็จะเก็บไปขาย แตงถั่วอะไรพวกนี้คือครูก็เก็บไปขายเรื่อยๆเนาะพวกฝรั่งเนี่ยค่ะ กล้วยถ้ามันเยอะเกินไปเราก็จะตากทำกล้วยตากอันนี้จะเป็นแบบผลผลิตที่ได้มาก็เป็นค่าใช้จ่ายรายวันไป
ครับ
ส่วนรายได้หลัก รอจากข้าวเลยค่ะ
ครับกล้วยตากที่คุณครูทำทราบว่าเป็นกล้วยตากภูเขาไฟ
ค่ะ
นะครับกล้วยตากภูเขาไฟซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งมีอยู่ในคำขวัญของจังหวัดนะครับ ท่านใดที่มานะครับก็เชิญชิมนะครับเชิญ แวะชมสวนนี้ได้นะครับต่อไปนะครับทราบว่านะครับณสวนครูเทียนฟาร์มนี้นะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าทางด้านการเกษตรนะครับ อันนี้มีคนหรือว่าเขามาศึกษาหน่วยงานมาศึกษาหรือว่ามีหน่วยงานสนับสนุนอย่างต่อเนื่องไหมครับ
ค่ะถ้าถามว่ามีหน่วยงานมาศึกษาไหมก็มีเยอะค่ะ มาจาก ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนเนาะมาจากอำเภอโนนไทยก็มา
ครับ
แล้วก็ การศึกษานอกโรงเรียนของเขาคอกก็มา แล้วก็จะมีหน่วยงานที่เป็นเกี่ยวกับเกษตรนะคะก็มาเรื่อยๆ ส่วนงบประมาณสนับสนุนตอนนี้ก็ ส่วนหนึ่งก็จะได้รับกับ หน่วยงานเกษตรนี่แหละค่ะเกษตรอำเภอ เกษตรตำบลค่ะเพราะว่า ของ ครูเทียนนี่ก็จะเป็นตัวแทนในหลายๆเรื่องค่ะ เรื่องของด้านการประมง เรื่องของ ไร่นาสวนผสมเรื่องของการทำนา เรื่องของพวกพืชเศรษฐกิจอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็คือในการเป็นผู้นำค่ะ ก็จะต้อง ได้รับการพัฒนาก่อนเขาเพราะฉะนั้นงบประมาณ
ครับ
ก็ได้รับการสนับสนุนมาเรื่อยๆค่ะก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานเนาะทางด้านการเกษตร เกษตรตำบลเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดค่ะ ก็ที่ได้สนับสนุนงบมาทำให้สามารถพัฒนาที่จะเป็นต้นแบบให้กับ คนในชุมชนในตำบลในอำเภอในจังหวัดค่ะ รวมไปถึงระดับประเทศเนาะ ค่ะก็หวังไว้เช่นนั้น
ครับ รางวัลและความภาคภูมิใจนะครับรางวัลและก็ความภาคภูมิใจในการทำสวนครูเทียนฟาร์มนะครับรางวัลที่ได้รับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะเมื่อกี้ เมื่อเดือนสิงหาคมนะคะก็ไปรับ โล่ เกษตรกรในเรื่องของการทำนาค่ะ
ครับ
ค่ะได้รับรางวัล เป็นของระดับภาคค่ะอันดับที่2ของระดับภาคแต่ไปรับโล่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ
ส่วนอื่นๆก็จะมีเกียรติบัตรหลายๆเรื่องค่ะ
เกียรติบัตร
ค่ะเดี๋ยวค่อยชมกัน
มีการบริการชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างไรบ้างครับ
อ๋อบริการ ชุมชนส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของการเยี่ยมชมเนาะใครอยากเยี่ยมชม
ครับ
ก็จะมาค่ะมาตลอดค่ะมีมาเยี่ยมชมตลอดแล้วก็ศึกษาดูงานค่ะ ฝึกอบรมค่ะแล้วแต่หน่วยงานจะขอความร่วมมือ ก็ได้ทั้งหมดค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับจะ ฝากหรือว่าขอให้คุณครูเชิญชวนนะครับคนที่มีความสนใจทางด้านการศึกษาระบบการเรียนรู้การเกษตรการประมงนะครับแล้วก็ เดินตามรอยครูครับขอเชิญคุณครูครับ
ค่ะ ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะโดยเฉพาะเยาวชนรุ่นใหม่เนาะเรื่องเกษตรนะคะมันเป็นเรื่องของชีวิตค่ะ จริงๆมันเป็นเรื่องของชีวิตตั้งแต่บรรพบุรุษเราแล้วล่ะค่ะแต่ถ้าเด็กรุ่นใหม่ได้เรียนรู้เรื่องเกษตรแล้วก็เอาเกษตรมาเป็นชีวิตนะคะ ตัวของเขาเองเขาจะสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองค่ะก่อนที่เราจะไปเขาเรียกว่าเป็น คนรับใช้ ในโรงงานเนาะ ถ้าเราสามารถดูแลตัวเองได้ด้วยเอาเกษตรนะคะมาเป็นอาหารเบื้องต้นก่อน เลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูเพื่อนๆเลี้ยงดูสมาชิกได้ค่ะ ถือว่าอาหารเป็นปัจจัยสำคัญ เสร็จแล้วก็มันก็ช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะถ้าเยาวชนรุ่นใหม่ ได้ดูแลในส่วนนี้นะคะได้เข้ามามีบทบาทแล้วก็มาเรียนรู้นำไปปฏิบัติจริงค่ะถือว่าสุดยอดมากเราสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ โดยไม่ต้องไปอยู่ในโรงงานก็ได้ค่ะ
ครับ ครับจากการฟังหรือว่าการสัมภาษณ์คุณครูธารินีนะครับในสวนครูเทียนฟาร์มแห่งนี้นะครับได้ทราบว่ามีองค์ประกอบหลายๆด้านด้วยกันนะครับทางด้านการทำเกษตรการทำประมงผลผลิตทางการเกษตรปัญหาหรืออุปสรรคการให้กำลังใจซึ่งกันและกันของคุณครูนะครับซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ได้รับมาตรฐานเป็นอย่างมากนะครับจากรอยยิ้มของคุณครูนะครับ ซึ่งท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแวะเวียนมาชมนะครับหรือว่ามาศึกษาหาความรู้ที่สวนครูเทียนฟาร์มกันได้เลยนะครับซึ่งนะครับมองไปทางไหนก็มีแต่พื้นที่สีเขียวนะครับเย็นตานะครับซึ่ง จริงๆแล้วบุรีรัมย์ก็เป็นพื้นที่แล้งนะครับแต่เมื่อมาที่ สวนแห่งนี้แล้วนะครับ ไม่มีความแล้งอยู่เลยครับซึ่งมีแต่ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ครับซึ่ง
เดี๋ยว
มีแต่ความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะสำหรับครูเนาะครูก็จะฝากอีกเรื่องก็คือ เมื่อมีผลผลิตเสร็จแล้วเนี่ยส่วนครูอ่ะครูเป็นครูคหกรรมครูก็สามารถที่จะแปรรูปได้ทุกอย่างที่อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นเรื่องการแปรรูปก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ เมื่อมีผลผลิตแล้วเนี่ยเราสามารถเอามาทำอะไรได้บ้างเนาะ
ครับ
ซึ่งทุกอย่างมันก็มีประโยชน์ทั้งหมดค่ะ ค่ะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีรายได้มากมายแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันทำให้มันเกิดความสุขได้และอีกอย่างมันก็ไม่ได้เสียทิ้งอะไรเนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นความสุขนะครับ <laughs> ของคุณครูนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะครับเรานั่งอยู่ ตรงสะพานข้ามคลองนะครับ หรือว่าเรียกว่าสะพาน
คลองไส้ไก่
คลองไส้ไก่นะครับ แต่ต่อไปนะครับก็ คุณครูก็จะพาเดินนะครับ เดินชมสวน
ค่ะ
นะครับ
ไปเราไปชมสวนกันค่ะ
ไปครับ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวจะพาเดินสวนนะคะ ดูอันแรกสุดเลยอันนี้มะพร้าวนะคะที่ปลูกไว้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ค่ะก็ เราก็นำไปแปรรูปก็ได้ค่ะเป็นน้ำมะพร้าวเป็นมะพร้าวเผาทานสดๆก็อร่อยนะคะเดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ มะพร้าวจะปลูกเป็นแถวแนวรอบสระค่ะอันนี้จะเป็น ไม้ยืนต้นนะคะที่มีคุณค่าในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ ต้นกันเกลาเนาะเป็นไม้มงคลค่ะเป็นไม้มงคลแล้วก็เนื้อไม้เขาจะสวยมากค่ะต้นใหญ่เนาะ สุรินทร์เนี่ย ทีนี้มาในสวนนะคะสวนก็จะมี ให้กินหลากหลาย <laughs> อันนี้จะเป็นแคแดงค่ะแคแดงนะคะ มะละกอ พริกขี้หนูสวน อะไรนะมะม่วงหาวมะนาวโห เดินไปเรื่อยๆ มะเขือเทศ ใบตำส้มตำ มีมะเขือเทศก็มีมะละกอนะคะ <laughs> มาดูมะละกอเรามะละกอต้นนี้สมบูรณ์มากค่ะแข็งแรงสมบูรณ์กำลังจะออกผลค่ะเป็นมะละกอฮอลแลนด์ค่ะ ทีนี้หลักในการปลูกต้นไม้ อยากจะบอก ให้รับรู้รับทราบร่วมกันก็คือ ไม้มันมีหลายระดับเนาะตรงนี้ค่ะมันจะมีไม้ยืนต้นที่เป็นไม้สูงแต่ไม่ใช่ว่าไม้ที่เป็น ไม้เนื้อแข็งสูงใหญ่มากเนาะอันนี้มะตูมนะคะมะตูมผลใหญ่ แล้วเราก็ปลูกต้นไม้อย่างอื่นอันนี้จริงๆต้นนี้จะต้องโตกว่ามะตูมก็คือเงาะค่ะ เขาก็อาศัยร่มเย็นตรงนี้เพราะถ้าปลูกร้อนๆโดยตรงเลยเงาะเขาก็จะไม่ชอบแดด สักครู่เดี๋ยวเขาก็จะโตไปเรื่อยๆทีนี้ตามใต้ต้นไม้นะคะตามใต้ต้นไม้พวกนี้เราไม่จำเป็นต้องให้เขาว่างนะ เราก็ปลูกอะไรก็ได้ค่ะที่เขาอยู่ใต้ร่มไม้ได้ค่ะเป็นพืชที่อยู่ใต้ร่มไม้ได้ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นว่านเกี่ยวกับเรื่อง การงูกัดนะคะว่านงูเขาเรียกว่าว่านงูเนาะซื้อมาครูเป็นคนชอบพืชสมุนไพร อะไรก็แล้วแต่ที่สามารถ ใช้รักษาโรคหรือเอามาไว้เก็บอนุรักษ์เนี่ยครูก็จะ เอามาปลูกไว้อันนี้ก็จะเป็น พริกม้า พริกม้า ภาษาลาว ต้องเอาอันนี้แหละปักเสียบ ก็จะปลูกไว้ในถุง กินได้เลยค่ะ จิ้มลาบจิ้มอะไร เคยกินไหม หอมพริกม้า ทีนี้ เนี่ย จริงๆต้นนี้เป็นต้นสะเดาจืดสะเดาที่จืดมากพอดีมันตายโดนน้ำมากก็ตายครูก็เอาแก้วมังกรมาปลูก ถือว่าใช้ประโยชน์ต่อไปไม่ได้ทิ้งเนาะไม้ประดับเราสามารถใส่กระถางมาวางไว้ได้ ค่ะเนี่ย นี่ก็เป็นไม้ประดับมันสามารถอยู่ด้วยกันได้ค่ะต้นไม้เรา ทำยังไงก็ได้ให้มันพื้นที่มันเต็มนะคะเพื่อที่จะไม่ต้องได้ไปดายหญ้าบ่อยๆไม้ประดับ พลูนี่ เด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยให้ความสนใจแล้วค่ะพลูแต่ก็ยังมีความจำเป็นต้องใช้อยู่เนาะพลูในเรื่องของการทำพิธีต่างๆยังมีความจำเป็นต้องใช้อยู่ใบพลู แต่ ปลูกยากเหมือนกันนะบางคนปลูกไม่ติดเลย ครูปลูกอยู่ประมาณ4รอบเอามาจากโคราช น้าบอกว่าถ้าปลูกรอบนี้ไม่ติดก็ไม่ต้องปลูกแล้วเลิกปลูกเลย พอดีมันกลัวครูเลิกปลูกมันก็เลยติด ก็ดีใจด้วยทีนี้อันนี้ก็อยากจะแนะนำ วันนั้นไปปลูก ต้นตาลกับหลวงตาตุ่นที่เขาปลายบัตร ไปเจอคุณนายตื่นสายอันนี้เป็นพันธุ์ดั้งเดิมนะคะพันธุ์ป่าพันธุ์ดั้งเดิมครูเห็นครูก็เลยชอบ ถอนมาค่ะขออนุญาตถอนมาจากป่าเอามาปลูกไว้ในกระถางเขาก็สวยน่ารักดีนะมันเป็นพันธุ์ที่ ไม่ค่อยได้เห็นแล้วอันนี้เป็นคุณนายตื่นสาย ทีนี้ ต้นกล้วยเนาะ ต้นกล้วยอันนี้ตัดมาหลายรอบแล้วเขาจะเหลืออยู่ต้นเดียว โคนต้นกล้วยตรงนี้ค่ะ ที่มันเคยมีเง่ามี รากกล้วยเนาะเนี่ยที่เรา ตัดไปแล้วน่ะค่ะเขาก็จะตายเสร็จมันก็จะเน่าเปื่อยเป็นปุ๋ย ครูก็จะเอาตรงนี้แหละค่ะ มาปลูกพวกอันนี้ปลูกขมิ้นค่ะ ก็จะใช้ตรงนี้เลย เป็นที่ปลูกพวกพืชพวกนี้ที่มันสามารถอยู่คุมดินได้ อันนี้ต้นเงาะนะกำลังงาม ติดผลแล้ว เมื่อกี้ติดผลแล้วค่ะปีนี้แต่ว่าติดนิดเดียวปีหน้าเนี่ยต้นนี้น่าจะดกด้วยความสมบูรณ์ ดูนะเนี่ยพริกขี้หนูสวน เขาจะชอบอยู่ร่มๆค่ะ อันนี้ก็เลยปล่อยเลยถ้าเขาอยู่กับต้นพริกนี่เขาจะมีความสุขมากคือถ้าเราคิดของความสุขนะ เขาจะมีความสุขมาก เดินมาเรื่อยๆ อันนี้กล้วยน้ำว้าก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะ อันนี้จะเป็นปากช่อง50นะกล้วยนี้รุ่นนี้ค่ะ ปากช่อง50พริก นี่ก็ เรียกพริกอะไรฮะ ครูก็ไม่รู้นะว่าเรียกว่าพริกอะไรเนาะพริกแมวพริกอะไรหรือเปล่าพริกขาวๆเนี่ยค่ะก็ดกดีค่ะก็ดกมากแต่อันนี้ต้นเขาแก่แล้ว อันนี้ไฮไลท์ เนี่ยของพวกเนี้ย ต้องมีไว้ติดบ้าน ติดบ้านติดเรือน ข่าเหลืองเนาะข่าเหลืองสมัยก่อน อันนี้ดั้งเดิมเลยจากแม่อาจารย์สุเทียนเนี่ยรักษาพันธุ์ไว้มันเหลืองจริงค่ะมันเหลืองจริงข่าทุกวันนี้ไปสังเกตนะที่ตลาดนะคะหัวใหญ่มากเง่าใหญ่มากแต่เอาขมิ้นทาเป็นสีขาวอวบสังเกตนะสีขาวอวบแล้วก็เอาขมิ้นทาเป็นสีเหลือง ครูยัง เรามาเห็นข่าเหลืองของเรานี่คนละเรื่องเลยนี่เหลืองจริงค่ะ ทีนี้ อันนี้ก็ ต้องการโชว์ในเรื่องของการ ทาบกิ่งค่ะการทาบกิ่งอันนี้ต้นมะขวิด ต้นมะขวิดจะเป็นญาติพี่น้องกับต้น มะสังต้นกระสังอ่ะเนาะ ลูกเหมือนกันใบเหมือนกัน คุณสมบัติของเขาก็คือความคงทนหาอาหารเก่งมีกิ่งก้านทีนี้เราก็หาพืชที่เป็นตระกูลเดียวกันน่ะมาต่อได้ตอนนี้อาจารย์สุเทียนก็ต่อไว้หลายอย่างค่ะอันนี้ต่อส้มโอ ในมะขวิด เอาส้มโอที่ตอนกิ่งไว้เนี่ยมาเสียบอันนี้มะกรูดเห็นไหมมีมะกรูดอยู่กับต้นมะขวิด มีมะนาวมีมะนาว ก็ตระกูลมะมะค่ะตระกูลมะมะจะอยู่ด้วยกัน เนี่ยอันนี้ เรียนรู้แล้วก็ไปใช้ได้ค่ะไปใช้ถือว่ามีประโยชน์เราก็ปลูก ถ้าไม่มีมะขวิดนะถ้าไม่มีมะขวิดก็คือต้นกระสังเราเนี่ยค่ะเราเอาต้นกระสังเรานี่แหละมันโตเร็วจะตายเนาะ เราก็เอาทุกอย่างอยู่ในนี้คุ้มเลย
หนึ่งต้น
จ้ะหนึ่งต้นหลายอย่างทีนี้เดี๋ยว ไป อันนี้สระน้ำนี้ก็จะมี ปลาค่ะปลานิล อันนี้ธรรมชาติ ในนู้นจะเป็นสวนฝรั่งนะคะสวนฝรั่ง เราคงจะเดินเข้ายากเนาะตอนนี้ ผลเล็กอยู่กำลังห่อผลเล็กอยู่ ไปทางไหนดีมาทางนี้เนาะ มะละกออันนี้ เตาเผาถ่าน เตาเผาถ่านนะคะถ้ามีฟืนเวลาเราตัดไม้กิ่งไม้ออกนะคะเราก็จะมาเผาในนี้แหละ ก็เรียกว่าเผาในถังเนาะถัง200 ลิตร มันก็จะไม่ ขึ้นควันไปทั่ว มาทางนี้ นี่มะละกอ เป็นตาออนซอน <laughs> มะละกอก็ตอนได้นะ เนี่ยอาจารย์สุเทียนตอนไว้ จริงๆก็ตอนได้อยู่ค่ะมะละกอ แต่ครูว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงสู้ปลูกไม่ได้ ตอนได้อยู่ มีพืชผักสวนครัว พริกเนี่ย จะขายได้ตลอดค่ะ เก็บขายได้ตลอดเลยครูเก็บไปขายเรื่อยเลย นี่กระเจี๊ยบเขียว เป็นผักที่น่าปลูกค่ะเพราะว่า มันโตไวโตเร็ว เก็บ2 วันมันก็เก็บได้อีกละ2 วันก็เก็บได้อีกละ ที่สำคัญคือ กินแล้วสุขภาพดีเรื่องของตับไตไส้พุงนี่โอเคเลยใช้ได้เลย ค่ะ ทีนี้มาดู อันนี้จะเป็นเรือนเพาะชำเนาะอุ้ย นกขโมยเชอรี่กิน <laughs> อันนี้เป็นเรือนเพาะชำนะคะ อันนี้ทองกวาว อันนี้ครูปลูกเอง ครูจะเป็นคนชอบทองกวาวมาก อันนี้ ดอกสีแสดจริงๆครูไปเก็บเม็ดของดอกสีเหลืองทางบ้านกรวดมาทีนี้ไม่ได้ตั้งใจปลูกก็คือโยนไว้ยังไม่เห็นงอกเลยแต่อันนี้สีแสดเอามาจากโรงเรียนบ้านบุนี่แหละ มันก็งอกง่ายจนนะ เอาใส่ถุงโดนน้ำก็งอกละ อันนี้ต้นหมากกะว่าจะทำสวนหมากค่ะสวนหมากก็น่าสนใจตอนนี้ เนาะเขาก็เก็บมาตากแห้งอะราคาดี น่าทำ
ต้นมันก็ขายแพงนะ
ต้นละเท่าไหร่20 30
อย่าว่า
นี่
พระที่ใหญ่กว่านี้ต้นละ120
นี่ฮะ120
108นี่แหละเขาลดได้เลย
โอ้
ต้นถูกกว่านี้นิดนึง
นี่ อันนี้
เขาลดราคา
เอิบ แถวๆนี้ขาย20 30 40เอง อันนี้ ฝรั่งค่ะฝรั่งกิมจูอุ้ยเครือนี่ขึ้นเต็มเลย ตอนไว้เพราะว่าลูกค้าจะมาถามเรื่อยๆ อันนี้ ไม้ป่าค่ะไม้แดงเนาะ ไม้แดงเนี่ยเหมือนที่เสาบ้านครัวต้นใหญ่ๆ น่าปลูกมาก นี่ถ้าขายก็คือต้นละ10 บาทนี่ อาจารย์สุเทียนไปเอาเม็ดมาเพาะเองค่ะ ก็มีคนจองไว้เยอะอยู่ แต่จริงๆตัวเองก็จะทำสวนด้านบนนู้นค่ะด้านบนเขานู้น โอ้มาเลยค่ะ วันนี้ ครูไม่ได้เดินมาดูนานมากมาดูเชอรี่สิวันนี้ เอาเลยเรากินเชอรี่กันทุกคน
เลยนะ อาบัตรค่อยปรุงเอา
โอ้โห สีสดสวยมาก เอาชิมให้ดูค่ะเชอรี่วันนี้รสชาติ อร่อยมากใครไม่ได้กินจะเสียใจนะคะเชอรี่วันนี้จริงๆครูไม่ได้เดินมาดูนานละเพิ่งมานะวันนี้ เก็บเลย <laughs> เมื่อกี้นกมาขโมย <laughs> เห็นนกมาขโมย จับเอาร่มมา หงาย อันนี้ก็จะเป็น ไปทางนี้ก่อนค่ะ มองเอาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสวนขนุนนะคะอาจารย์สุเทียนก็อยากจะทำไม้ผลไว้ เพื่อที่จะไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายก็ทำสวนขนุนไว้ไปเก็บผลขายไป อันนั้นนาข้าว เริ่มมีสแงขึ้นแล้วค่ะนาข้าว <laughs> ไกลขึ้นไปข้างบนนู่นก็จะเป็นสวนน้อยนาอยู่ด้านบนนะคะประมาณกี่ไร่นะ6 ไร่นะ
แล้วที่เป็นตารางแล้วเป็นตารางนั้นคืออะไร
ไหน นั่นแหละสวนน้อยนา สวนน้อยนาเราจะปลูกมันเทศตรงกลาง
บ้านครูไม่มีอะไรบ้าง
ต้องถามว่าบ้านครูไม่มีอะไรบ้าง <laughs> ทุเรียนค่ะยังไม่มี ปลูกไม่สำเร็จมีต้นอยู่แต่ไม่มีผล กินเชอรี่ไปก่อนนะคะวันนี้ <laughs> อ่ะ สุขสวัสดีมีแด่ทุกท่านวันนี้ด้วยเชอรี่นะคะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเดินชมสวนในวันนี้นะครับ ซึ่งมีความหลากหลายนะครับแล้วก็มีความรู้อย่างมากเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณครูนะครับ คุณครูธารินีนะครับ ที่พาเดินชมสวนครูเทียนฟาร์มแห่งนี้นะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นกล้วยตากภูเขาไฟนะครับ ครับสำหรับวันนี้ นะครับ กับผมแล้วก็ พระสรันสุนทโรนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind. When I look behind, it's moving closer every time. I can't
เรียกอันเนี้ยมันจะเป็นใช่ไหม
pretend
ซื้อไป
that I have a strong defense.
อ่ะหัวหน้าเริ่มลงจุดลงจุดเองดีนะ
ลองเลย
ตามใจ
'Cause darkness
ในมือคะแนนล่ามือจะ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สะพานข้ามคลองนะครับ ซึ่งอยู่ใน ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานข้ามคลองสะพาน ไส้ไก่นะครับ ซึ่งอยู่ใน ครูเทียนฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกับคุณครูธารินีวงศ์สิรินะครับ ซึ่งเป็นภรรยาของคุณครูเทียนวงศ์สิรินะครับ แต่วันนี้
เดี๋ยวเอาไหม
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานข้ามคลองสะพานข้าม ทำไมเต้า ครับเป็นยังไงบ้างครับกับการ
ฮะ
<laughs>
Can you feel?